เพื่อนๆทราบไหมครับว่าผู้หญิงข้าใครอย่าแตะเนี่ยมีทั้งหมดแค่ สาม ภาคเท่านั้น ถ้าอิงตามชื่อภาษาอังกฤษอย่าง A Moment of Romance สามภาคนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเกี่ยวข้องกันเลย จะเรียกว่ามันเป็นคนละ multiverse กันก็ได้นะครับ อย่างภาค หนึ่ง กับภาค สองเนี่ยโครงเรื่องเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์มีมอเตอร์ไซค์เข้ามาด้วย แต่ภาค สาม เนี่ย ไม่เกี่ยวเหี้ยเลยแม่งขึ้นบินบนฟ้าเป็นนักรบเป็นทหารไปแล้ว เป็นสงครามเหี้ยแต่ชื่อไทยหนังบางเรื่องที่หลิวเตอร์หัวนำแสดงเนี่ยจะใช้เป็นชื่ออ่าผู้หญิงข้าใครอย่าแตะเข้ามาพ่วง เพราะว่าเป็นการเกาะกระแสหนังผู้หญิงข้าใครอย่าแตะด้วยอย่างเงี้ยอย่างผู้หญิงข้าใครอย่าแตะแตะได้ถ้าไม่กลัวโลกแตกนี่ก็ไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกับภาคแรกเลยครับ แต่ถ้าอิงตามเนื้อเรื่องภาคแรกเนี่ยที่จริงมันจะมี Easter egg ของหนังอีกเรื่องหนึ่งของหลิวเตอร์หัวครับรักเธอเต็มเอ๋อซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีฉากที่พระเอกเนี่ยต้องตามง้อนางเอกครับแต่ว่ารถดันเสีย แต่มีมอเตอร์ไซค์ปริศนาฮะขับมาช่วยพระเอก มันเป็น Easter egg เกี่ยวกับผู้หญิงข้าอย่าแตะภาคหนึ่งนี่แหละครับผู้หญิงข้าอย่าแตะที่เขานับจริงๆว่าเป็นจักรวาลเดียวกันอย่าง A Moment of Romance อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่มีที่เราเกี่ยวกันเลยนะ เพื่อนๆชอบภาคไหนที่สุดลองคอมเมนต์มาสิครับว่าเพื่อนๆชอบ A Moment of Romance ภาคไหนมากที่สุด คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ